เฮ้ย บ่ค่อยถือกว่ะยิงอยู่ โอ้โหเชี่ย <laughs> ข้างเลยเฮ้ยลองเหรียญดูไหมนนท์จากตาดู
หลินเป็นแล้ว
ฮะ อ้าวมีคนโดเนท มันเป็นอะไร
จำน้องฟิล์มแต่งได้ไหมครับ
จำน้องฟิล์มแต่งได้ไหมคะจำได้ครับผมโอ้ยไผ่น่าไปจื่อไผ่น่าไปจื่อสันนะ ไผ่น่าไปลืมเบ้าไป น้องฟิล์มฟิล์มที่แปลว่าภาพยนตร์ไง ใช่ไหม เปลี่ยนด่านก่อน